บ้านบ้านบ้านในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้านพวกเราช่วยกันดูแลปัดกวาดเช็ดถูปัดกวาดเช็ดถูอู้หูบ้านเราสะอาดทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้านในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้านพวกเราช่วยกันดูแลปัดกวาดเช็ดถูปัดกวาดเช็ดถูอู้หูบ้านเราสะอาดทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา
นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แย้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครอง วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพี่แต้วอีกแล้วนะคะ เด็กๆขาสำหรับสัปดาห์นี้ในหน่วยการเรียนรู้บ้านแสนสุข วันนี้คุณครูมีภาพบ้านมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าบ้านมีประโยชน์ยังไง เอ๊ะถ้าเด็กๆไม่มีบ้าน แล้วเราจะอยู่ที่ไหนกันคะ เราจะอยู่ยังไง บ้านเป็นที่อยู่อาศัย ใช้หลบแดดหลบฝน ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เป็นสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกัน แล้ววันนี้คุณครูมีสัตว์ชนิดต่างๆ มาให้เด็กๆทายกันนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดอยู่ที่ไหนกันบ้าง เรามาดูกันนะคะ ตัวแรก นก นกอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆ ลองช่วยกันดูสิคะ ถูกต้องค่ะ นกอยู่ในรังนะคะ ทำรังบนต้นไม้ ต่อไปค่ะ ผึ้ง เอ๊ะ ผึ้งทำรังที่ไหนคะเด็กๆ อ่า ผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้ ภาพนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ สุนัข เอ๊ะ สุนัขมันอยู่ที่ไหนนะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย สุนัขอยู่ในบ้านของสุนัขค่ะ ตัวต่อไปค่ะ สีเขียวๆ ตัวอะไรนะ ฟังเสียงมันร้องสิคะเด็กๆ เจ้ากบตัวนี้อยู่ที่ไหนนะ อ่า เจ้ากบตัวน้อยอยู่ในบึงน้ำค่ะ ต่อไปคือแม่ไก่ เรามาดูกันสิคะว่าแม่ไก่อยู่ที่ไหนเอ่ย แม่ไก่อยู่ในเล้านะคะเด็กๆ ออกไข่เต็มเลย
เอะแล้วบ้านของเด็กๆ มีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ อย่าลืมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ แล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ
แล้วนี่ก็คือรางวัลคนเก่งรับไปเลยค่ะ